ไม่เห็นธรรม ไม่ศรัทธา อันนี้ก็จะเป็นอีก หัวข้อเนี่ยที่ขึ้นมาบางทีอาจดูว่ามันไม่สอดคล้องกันกับ อี พี ที่ผ่านมา ถ้าใครติดตามหลวงพ่อเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมันสอดคล้องกันแต่เพียงแต่ว่า เราเอาเราเอาความเห็น หรือว่าเอาไอ้ ความความคิดเห็นเชิงการตลาดเนี่ยมาขึ้นนะเพื่อที่จะให้เห็นความสอดคล้องกันนะ ความสอดคล้องของธรรมะพระพุทธเจ้าก็คือมันเหมือนกับจักรวาลนะมันเหมือนกับจักรวาล ธรรมะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงไหนหรือเราเห็นธรรมตรงไหนเนี่ยมันจะลิงก์ไปหากันหมดเลยอ่าอย่างเช่นนี่นะไอ้ตัวอิทธิบาทสี่เนี่ยฉันทะ กับไอ้อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยนะมันจะเป็นตัวมาเขาเรียกว่ามาแมทชิ่งกันถ้าเป็นภาษา กีฬาเขาเรียกว่าจะเป็นแท็กติกเนี่ยคือการเอาเอ่อเรื่องเอาเทคนิคหลายเทคนิคหรือว่าเอาหัวข้อธรรมหลายๆองค์ธรรมเนี่ยมาแมทชิ่งกันก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดในในไอ้บาลีนะพระพุทธเจ้าจะว่าเราไม่รู้ละแต่ว่าในบาลีเขาเขาว่าไว้อะคือโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ย มันมีทั้งหมดเจ็ดหมวดใช่ไหมอ่าที่เราให้ฟังมีทั้งหมดเจ็ดหมวด มีเอ่อสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าเอ่ออิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคมีองค์แปดรวมกันแล้วเป็นเจ็ดหมวด เนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเราไปปฏิบัติไปเนี่ย สิ่งที่จะเห็นเนี่ยคือเห็นแกนของมันก็คือแกนตัวแกนของมันคือเอ่ออินทรีย์ห้าพละห้า อ่าส่วนการที่จะมาแยกทำใครมาทำสติปัฏฐานสี่มาอันนั้นมันเป็นองค์ย่อยนะ คุณก็สามารถจะทำเรื่องของสติปัฏฐานสี่ได้อย่างเช่นหลวงหลวงพ่อบอกว่าสติปัฏฐานสี่หลวงพ่อใช้คำว่าจริต อืม จริตนี่คือตัวที่มันเป็น ที่คุณจะใช้กรรมฐานน่ะกรรมฐานคือตัวไหนก็แล้วแต่ในสี่สิบกรรมฐานน่ะที่มีอยู่ในบาลีเนี่ย ก็สามารถจะทำได้หมดแต่คุณชอบอันไหนไอ้ไอ้ไม่ใช่คุณชอบอะไร คือคุณทำแล้วอันไหนเนี่ยมันชอบที่จะเกิด คำว่าคำว่าชอบของของในบาลีเนี่ยในสำนวนไทยเนี่ยเรียกว่าคือมันเกิดมาบ่อย ไอ้ที่เกิดบ่อยๆเนี่ยคือมันมีกำลังเนี่ย ส่วนไอ้ที่มันเกิดแล้วมันชัดเจนนะมันแจ้งมันเห็นชัดนะวิปัสสนานี่คือการเห็นแจ้งคือการเห็นเห็นชัด อันนี้ก็คือตัวอินทรีย์ เนี่ย อินทรีย์อินทรีย์ห้าพละห้านะซึ่งเป็นตัวแกนคืออินทรีย์ห้าคือเห็นมันชัดเจน อ่าพละห้าคือเห็นบ่อยๆ เนี่ยความหมายมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือในทางปฏิบัตินะส่วนใครจะเอาไปแปลตามบาลีเอามาจากพระไตรปิฎกหรือมาจากการเรียนบาลีไปประโยคเจ็ดประโยคแปดอะไรก็เรื่องของเขาอันนั้นน่ะนะคุณจะไปเชื่อไปทำอย่างนั้นก็ไปทำได้นะแต่ว่ามันก็จะไม่ สอดคล้องกับการเห็นนิพพานในชาตินี้นะถ้าหากเห็นนิพพานในชาตินี้นี่สิ่งนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบที่หลวงพ่อเอามาให้ให้ให้เห็นเนี่ยคือเป็นองค์ประกอบหรือเป็นชื่อเรียกสภาวะธรรม แค่นั้นเองนะไม่ได้มีเจตนาว่าไอ้ต้องท่องอันนี้ได้ท่องอันนี้ได้คุณจะบรรลุธรรมไม่ใช่อย่างนั้นนะพอเวลาคุณปฏิบัติเข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะไปเห็นธรรม ถ้าคุณไม่เห็นธรรมศรัทธาไม่เกิดไอ้ที่คุณเชื่อเชื่อเชื่อกันอยู่นั้นอันนั้นเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ศรัทธา ไม่ใช่ตัวศรัทธาจริงๆที่เป็นศรัทธา ที่เกิดความเลื่อมใสจริงๆไม่ใช่อันนั้นเป็นแค่คิดว่าโอ้มันสมเหตุสมผลธรรมะพระเจ้ามีเหตุมีผลนะนี่อันเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่มามาเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัฏฐานสี่นี่ใช้ว่าจริตใช่ไหม อ่าเมื่อ อี พี ที่แล้วนี่เป็นเรื่องความเพียรก็คืออ่าใครจะเห็นใน อี พี แรกเนี่ยที่แบบองค์ธรรมเนี่ยองค์ธรรมนี่คือมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเป็นองค์ธรรมของ เป็นองค์ธรรมของไอ้ ไอ้ไอ้อินทรีย์ห้าพละห้า ซึ่งมา เมื่อมาที่ใช้จริตในกรรมฐานเนี่ยเป็นเป็นอิทธิบาทเป็นเรื่องของไอ้สติปัฏฐานสี่ นะ แล้วก็จะมาเป็นเรื่องของความเพียรซึ่งความเพียรในวิริยะเนี่ยอยู่แทบทุกที่ อยู่ทุกที่เป็นตัวเชื่อมของทุกตัวเลยก็ว่าได้นะ ส่วนอิทธิบาทสี่เนี่ยจะเป็นหมวดของศรัทธา นะ ถ้าหากว่าคุณไม่มีฉันทะหรือว่า เรียกว่าไม่มีแรงจูงใจในการปฏิบัติ เนี่ยถ้าคุณไม่เห็นเนี่ยไม่เกิดแรงจูงใจที่จะปฏิบัติอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณยังไม่เห็นตัวธรรมนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติในตอนแรกก็ต้องปฏิบัติจากการก็เรียกว่าสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาคือ ฟังแล้วก็มา มาคิดวิเคราะห์อะไรดูก่อนแล้วค่อยไปทำเมื่อไหร่ที่คุณเห็นธรรมอ่ะ อย่างเช่น ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำใจอย่างนั้นให้ทำใจอย่างนี้แล้วก็จะเห็นอย่างนั้นจะเห็นอย่างนี้เนี่ย ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยในในอินเดียใน ในคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นภาษาบาลีเนี่ย ผู้ที่ฟังเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเขาฟังแล้วรู้เรื่องเลยเขาไม่ต้องมาแปลเหมือนเราอ่ะ เราเนี่ยต้องมาแปลก่อนเนี่ยแปลแล้วไม่ถูกหรือว่าผิดเนี่ยอย่าง แปลมาสำนวนไทยเนี่ยก็นึกไปอีกนะครับว่าชอบก็นึกว่าเป็นความถูกต้องอะไรเงี้ยไม่ใช่มันไม่เป็นมันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงมัน อ่ามันไม่มันจะใช่อยู่ก็จะใช่ก็ช่างอ่ะแต่ว่ามันไม่ตรงตามที่ลองลองไปทำดู เมื่อไหร่ที่คุณปฏิบัติลงไปคุณจะเห็นเหมือนกับคุณทดลองอ่ะเป็นผลการทดลอง สิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่ใช่มันเล่าให้เชื่อนะ หลวงพ่อเล่าให้ฟังเพราะหลวงพ่ออยากจะให้พวกเราไปทำตามเขาเรียกว่าเอ่อไปทดลองเออไปพิสูจน์อ่ะครับเขาเอหิปัสสิโกไหมเอหิปัสสิโกถ้าแปลตามผลที่เขาแปลออกมาเนี่ยเขาว่าอ่าเป็นธรรมที่เอ่อควรเรียกให้คนอื่นมาดูนะ แต่จริงๆอันนี้มันคือเป็นเอ่อเป็นผลของมันนะเป็นเป็นปลายเหตุแต่ว่าต้นเหตุของมันคือคุณจะต้องเห็นธรรมนั้นด้วย เห็นธรรมเห็นธรรมด้วยตัวเองก็คือ คุณจะต้องทำเอง แล้วจะเห็นเอง เอ่อเรียกว่าวิปัสสนา ไอ้วิปัสสนาเนี่ยต้องทำเองเห็นเองนะ มันเป็นเรื่องของเออเขาเรียกว่าเฉพาะตนมันเป็นเรื่องเฉพาะตนนะมันเป็นธรรมะพระเจ้าที่มีสันทิฏฐิโกเงี้ยสันทิฏฐิโกเนี่ยแปลว่ามันมันสามารถจะเข้าไปถึงได้คือมันสามารถจะเห็นได้ด้วยด้วยเราเองเนี่ย ด้วยวิญญีชนปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติเนี่ย คือด้วยผู้ที่เรามีมีวิญญาณมีไอ้ เรียกว่าเห็นในขณะปัจจุบันแล้วก็มีวิญญาณมีตัวที่จะรับรู้ได้รับรู้เห็นได้ อันนี้คือตัวที่จะจะเข้ามา จะจะเป็นตัวที่เป็นธรรมะของพระเจ้าซึ่งมัน มันเป็นโครงข่ายถ้าหากว่าเราทำเอาเป็นจิ๊กซอว์นะหลวงพ่อยังไม่มีเวลาที่จะทำอย่างนั้นเพราะว่าหลวงพ่อก็ยังปฏิบัติให้มัน คือเรามีเวลาแล้วก็อยากจะปฏิบัติให้ให้มันชัดให้มันแจ้ง พระพุทธเจ้าบอกเหมือนกับเขาขัดสังเลยประมาณอย่างนั้นแหละแต่ว่าหลวงพ่อก็อยากจะเห็นว่าเอมันกว่าจะแจ้งมันจะยากตรงไหนไม่รู้แต่ว่า เราก็จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเออก็เลยต้องเอามาเล่าไว้ในใน YouTube ในในไอโซเชียลเนี่ยว่าใครเนี่ยที่ไปปฏิบัติแล้วแต่ว่ายัง เห็นไม่ค่อยชัดอ่ะมันไม่แน่ใจมัน หรือว่าไปถึงตรงหนึ่งแล้วก็มันจะมันจะมี คือพอไปปฏิบัติเนี่ยมันจะฟังจากครูบาอาจารย์ก็ดีฟังจากคำแปลอะไรคุณจะเกิดวิจิกิจฉาทั้งหมดเลย ถ้าคุณยังไม่เห็นธรรมนะ ถ้าคุณยังไม่เห็นวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามถ้าคุณยังไม่เห็นให้เกิดความชัดเจนหรือว่าเข้าใจหรือว่ายังไม่ตรงอ่ะ เขาเรียกว่าไม่อุชุปฏิปันโนอ่ะมันมันไม่ตรงมันไม่ตรงกับธรรมแล้วมันมันไม่ตรงใจกับเราเนี่ย คุณก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะซึ่งเล่าให้ฟังแล้วว่าคุณจะต้องทำสติปัฏฐานหรือทำกรรมฐานก่อนเสร็จแล้วทำด้วยความวิริยะวิริยะก็คือการตั้งเอ่อเรียกว่ามีอยู่สี่อย่างใช่ไหมคือทำให้ ละอกุศลออกไปละไอ้ อะไรไอ้กุศลอกุศลนะไปสร้างกุศลขึ้นมา ไอ้ทำสิ่งเดียวกันนั่นแหละมันก็จะเกิดเห็นธรรมขึ้นมาก็เรียกว่าวิชาหนึ่งสองสามสี่วิชาหนึ่งสองสาม มีวิชาสามก็คือคุณจะเห็น บุพเพนิวาสานุสติญาณ เนี่ย คือคุณจะเห็นธรรมะตามความเป็นจริงอ่า ถ้าจะมองในมุมหนึ่งนะที่มองในมุมของไอ้เอ่อเรียกว่าอะไรอะธรรมานุปัสสนาก็มี เอ่อ การเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือคุณเห็นลักษณะของมันอะ ลักษณะ ลักษณะของจิตเนี่ยคือคุณต้องไปเห็นจิตนะไม่ใช่คุณไปเป็นจิตนะอย่าง อย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยฟังแล้วไปคิดเนี่ยอันนี้คุณไปเป็นมันนะ คุณยังไม่ได้ออกมาจากการการดูการเห็นจิตเลยแต่ว่า ต้องทำไหมเราต้องทำอย่างนี้แหละ เพราะเราเราจะต้องฟังก่อนแล้วก็ต้องเอ่อเอาไปคิด มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเมื่อคุณฟังคุณก็คิด ฟังแล้วคิดมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่อยากจะ ให้พวกเราทำคือให้ไปพิสูจน์ เอหิปัสสิโกคุณต้องไปทำดู ไม่ได้บอกให้เชื่อว่าเออนี่สิ่งที่หลวงพ่อทำมาเนี่ยถูกต้องไอ้คนต้องเชื่ออย่างนี้ไม่ต้อง คุณไปทำดูแล้วคุณจะเข้าใจเองคุณจะเห็นเองนะ เออแต่ว่าทำไมจะต้องฟังธรรมอ่ะถ้าคุณไม่ฟังธรรมเนี่ยคุณก็จะเกิดวิจิกิจฉาว่าเอ๊ะมันตรงไหมมันใช่ไหมไอ้วิริยะมันเป็นอย่างนั้นไหมไอ้ฉันทะเป็นอย่างนี้ไหมไอ้ฉันทะกับศรัทธาเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันไหมอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณไม่ ไม่ฉันทะคือไม่เกิดความพอใจ คุณก็จะไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาไม่วิริยะที่จะทำต่อไป แล้วก็ไม่จิตตะก็คือไม่มีความที่จะไปตั้งสมาธิทำสมาธิ มันเป็นสติสมาธิไม่ได้ถ้าหากว่าคุณยังไม่ ศรัทธา คุณยังไม่เชื่อไม่ไม่คือยังไม่เห็นน่ะ คุณจะต้องไปเห็นธรรม มันจะวนไปที่วิมังสา ไอ้จิตตะนี่ก็ยังพอได้แต่วิมังสาทำไมเปลี่ยนปัญญา วิมังสามาสะมังสาเนี่ยคือมันแปลว่าเนื้อนะแจ้งในเนื้อเนื้อหาเนื้อในอ่ะเนื้อในของมันคือปัญญานะ มีปัญญาในปัญญาเนี่ยมันจะมีสิกขา มันจะมีตัวเรียกว่ามีวิชา นะไอตัวเนื้อเนี่ยเนื้อของไอไออิทธิบาทสี่ที่คุณจะทำให้เนื้องานสำเร็จ เนื้องานสำเร็จตัวนั้นคือปัญญาไอปัญญาที่ว่าเนี่ยมีสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาและก็ภาวนามยปัญญา ไอสิ่งที่คุณได้เนี่ยคุณจะได้จากการไอ ทั้งหมดเนี่ยคุณจะเห็นด้วยเอ่อก็เรียกว่าจะมีแรงจูงใจระดับแรกคือคุณจะต้องสุตตมยปัญญา ก็คือคุณฟังก่อนโอ้คุณเรามีความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้เราจะพ้นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้มันจะเป็นเป็นไปได้แล้วก็เราไปคิดเป็นจินตมยปัญญา แล้วคราวนี้คุณต้องไปทดลอง ทดลองวิธีการก็คือทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เล่าให้ฟังในไอ อี พี ของสติปัฏฐานน่ะ ถ้าคุณไปทำเอ่อเอาของหลวงพ่อเนี่ยเอายกตัวอย่างเอาว่าหลวงพ่อทำกายคตาสติ คือทำความรู้สึกทางกาย โดยการเดินจงกรมเป็นหลักเดินจงกรมวันละประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงทุกวันนะประมาณ สามสี่ ปีมาเนี่ย มันถึงจะเอ่อมันก็เริ่มเห็นเนี่ยเริ่มเห็นว่าโอ้ยทิศทางหรือว่าเกิดมันเป็นอย่างนี้คือจิตมันจะ คือมันมันจะเห็นชาติเกิดขึ้นมาอย่างที่ไปพูดถึงในเรื่องชาติใน อี พี ไหน อี พี เรื่องเกี่ยวกับชาติอะ แสนโกฏชาติคือคือเราเราอยู่ในวันวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นแสนโกฏชาติที่พระพุทธเจ้าหรือว่าในบาลีที่เขาพูดพูดกันนะว่าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเอ่อ แก่ทุกกิริยาบำเพ็ญเอ่อปารมีเป็นเกียรติชาติเกียรติเป็นแสนชาติโกฏอะไรเขาเนี่ยเป็นกับเป็นกันเลย เราก็สามารถทำได้ในในชีวิตเรานี่แหละ เราสามารถจะทำได้โดยที่เราทำความรู้สึกทางกายเนี่ย รู้สึกรู้สึกทางกายครั้งหนึ่งเนี่ยคือเกิดหนึ่งชาติคุณลองทำให้มันได้ถึงแสนชาติดูสิ คุณทำไปทำไปนะเกิดถึงแสนชาติในวันหนึ่งหนึ่งว่าเดี๋ยวทำได้เป็นเรื่องลึกชาติได้เป็นหมื่นหมื่นชาติ คือเราทำเราเดินจงกรมไปวันหนึ่งเนี่ยเป็นเท่าไหร่กี่ก้าวนะประมาณสักหมื่นห้าถึงสองหมื่นเก้า ก็ที่จะรู้สึกตัวได้จริงๆในช่วงแรกๆก็จะประมาณสักอ่าห้าร้อยเก้าพันเก้าเนี่ยแหละประมาณหลักหลักหลักพันเนี่ยแหละแต่พอระยะหลังมาทำเราเกิดความเคยชินแล้วก็มันก็เป็นพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นชาติ คือเราต้องทำมันจะเกิดชาติมันชาติของจิตคือชาติการเกิดของความรู้สึกนี่นะ เป็นแสนโกฏชาติเราก็จะเห็นสิ่งนี้ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นวิชาหนึ่งก็คือเห็นความคิดที่มันดับมาเนี่ยก็เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือไปเห็นทัน การเห็นทันก็เคยเล่าให้ฟังเลยใช่ไหมว่ามันก็เหมือนกับไอ้ เคยเห็นไอ้จักรที่มันหมุนไหมไอ้พวกไอ้ฟันเฟืองอะไรที่มันไอ้หมุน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 ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหมุนเร็วจนเอ่อไปทันกับไอ้ความเร็วของเฟรมของตาเราเนี่ยเราจะเห็นว่าขณะที่มันหมุนเนี่ยมันยังนิ่งอยู่ประมาณสักสามพันรอบต่อวินาทีหรือไงเนี่ยนะ อันนั้นแหละคือคือเราไปเห็นทัน เมื่อไหร่ที่จิตของเราไปเห็นทัน เอ่อจิตเห็นทันจิตคือวิญญาณเราเนี่ยเห็นทันเนี่ยไอ้วิญวิญญาณที่เราไปไปเห็นทำสติเนี่ยอ่าเอาสติเอาตั้งตั้งชื่อไปเอาสติเนี่ยเห็นทันเห็นทันจิตเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าจิตมันทำงานยังไง ตอนนี้เนี่ยเราทั้งตาหูทั้งจมูกทั้งลิ้นมันวิ่งวนอยู่ในเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็นก็เรียกว่ากิเลสจะว่ากิเลสจะวิบากกรรมอะไรแล้วแต่ละนะ แต่เมื่อไหร่ที่ทำคุณทำเอ่อ สติปัฏฐานสี่อ่าคุณก็จะได้จริตไอ้สิ่งที่คุณเห็นมาในกรรมในกรรมฐานนั้นมาเสร็จแล้วคุณต้องเร่งความเพียรนะมาเร่งความเพียร ถึงจะพอคุณเห็นเนี่ย พอคุณเห็นไอ้ จริตตัวนั้นอ่ะแล้วคุณถึงจะมาเห็นธรรม เห็นธรรมเนี่ยคือเห็น เห็นจริงตามธรรมชาติเรียกว่ายถาภูตญาณทัสนะเห็นไปเห็นไอ้ธรรมตามจริงเป็นสัจธรรมไม่ใช่เห็นในความคิดไอ้ที่เราฟังฟังอยู่เนี่ยมันเป็นความคิดทั้งหมดเลยนะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเห็นตัวนั้นอ่ะมันถึงจะเกิดศรัทธา ถ้าหากเราไม่เห็นธรรมเนี่ยมันยังไม่มีศรัทธาไอ้ศรัทธาที่ว่าเราศรัทธาพุทธศาสนาอันนั้นเป็นแค่ความคิดนะ ไม่ใช่ศรัทธาในในบริบทของอินทรีย์ห้าพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยคือคุณเห็นธรรมขึ้นมาแล้วมันจะศรัทธามันจะเชื่อมั่นได้เองนี่อันนี้คือเพื่อที่จะเน้นลงไปใน อี พี นี้จ้ะ